สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกในประเด็นที่เราเตรียมมาให้นะครับ เคยสงสัยไหมครับว่าถ้าจู่ๆแบบ มีเงินโอนผิดเข้าบัญชีเรา หรือ มีคนส่งของมาให้ผิดบ้าน หรือเราได้อะไรมาโดยที่ไม่ควรจะได้ คำถามคือ เราต้องคืนไหม แล้วกฎหมายมองเรื่องแบบนี้ว่ายังไง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ หลักกฎหมายแพ่งที่เรียกว่าลาภมิควรได้ ซึ่งอยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ลักษณะ 4 ครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราก็คือตัวบทกฎหมายโดยตรงเลยนะครับ แต่เราจะไม่ได้มานั่งอ่านมาตราเป๊ะๆกันนะ เป้าหมายคือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาทำความเข้าใจว่าสถานการณ์แบบไหนที่การได้ทรัพย์สินมาโดยไม่มีเหตุผลทางกฎหมายรองรับเนี่ยถือเป็นลาภมิควรได้ แล้วมันส่งผลให้เราต้องทำอะไรบ้าง หรือมีข้อยกเว้นอะไรที่เราควรรู้ไว้บ้าง เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ หลักการพื้นฐานของเรื่องนี้มันคืออะไรครับ ทำไมกฎหมายถึงต้องมีเรื่องลาภมิควรได้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ หลักใหญ่ใจความมันอยู่ที่ความเป็นธรรมนะคะ ลองนึกภาพว่ามีคนหนึ่งได้ประโยชน์ ได้ทรัพย์สินอะไรไป โดยที่จริง ๆ แล้วไม่มีสิทธิ์ตามกฎหมายที่จะได้
ครับ
แล้วการได้ไปนั้นมันทำให้คนอื่นเสียเปรียบหรือเสียหาย กฎหมายก็เลยเข้ามาเพื่อจะแก้ไขความไม่เป็นธรรมตรงนี้ ให้ทรัพย์สินมันกลับไปสู่เจ้าของที่แท้จริง หรือคนที่ควรจะได้นะคะ หัวใจสำคัญมันอยู่ในมาตรา 406 ที่ใช้คำว่าปราศจากมูลอันจะอ้างกฎหมายได้
อือหือ
พูดง่าย ๆ ก็คือ การได้ทรัพย์สินนั้นมาโดยไม่มีเหตุผลทางกฎหมายมารองรับเลย อย่างเช่น ได้เงินโอนผิดบัญชีอย่างที่คุณยกตัวอย่างไปเมื่อกี้
ครับ
หรือจ่ายเงินค่าสินค้าไปแล้ว แต่ปรากฏว่าสัญญานั้นเป็นโมฆะไปซะงั้น หรือจ่ายเงินไปตามสัญญา แต่สุดท้ายเหตุการณ์ที่ตกลงกันไว้มันไม่เกิดขึ้นจริง หรือเหตุผลที่ได้ทรัพย์มาตอนแรกมันหมดไปแล้ว แบบนี้ก็เข้าข่ายหมดเลยค่ะ
ครับ
รวมถึงการกระทำอย่างอื่นด้วยนะ ที่ทำให้ได้ทรัพย์มาโดยอีกฝ่ายเสียเปรียบ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่แค่เรื่องเงินโอนผิดอย่างเดียว แต่รวมถึงสถานการณ์อื่น ๆ ที่มันอาจจะซับซ้อนกว่านั้นด้วย ที่ผลลัพธ์สุดท้ายคือมีคนได้ประโยชน์ไปฟรี ๆ โดยไม่มีกฎหมายรองรับ มันก็คือความพยายามจะคืนความสมดุลให้กลับมาเหมือนเดิม
รับสภาพหนี้ทั้งๆที่จริงๆแล้วหนี้มันไม่มีอยู่จริง อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นการกระทำที่เข้าข่ายนี้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าต่อมาพิสูจน์ได้ว่าหนี้ไม่มีจริง การรับสภาพไปนั้นก็ทำให้เกิดสิทธิเรียกคืนได้
แต่ชีวิตจริงมันก็คงไม่ได้ตรงไปตรงมาง่าย ๆ ขนาดนั้นใช่ไหมครับ ผมเดาว่ามันต้องมีกรณีที่ถึงแม้จะดูเหมือนเข้าข่ายว่าได้ของมาโดยไม่มีมูลกฎหมาย แต่สุดท้ายก็เรียกคืนไม่ได้ มันน่าสนใจว่าทำไมกฎหมายถึงยอมให้มีข้อยกเว้นแบบนั้นได้ล่ะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มีข้อยกเว้นอยู่หลายกรณีเหมือนกัน ซึ่งมันก็สะท้อนหลักการอื่น ๆ ที่กฎหมายก็ให้ความสำคัญนะคะ กรณีแรกที่ชัดเจนมากๆเลยอยู่ในมาตรา 407 คือถ้าเราจ่ายเงินหรือให้ทรัพย์สินอะไรไป ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองไม่มีความผูกพันที่จะต้องชำระ
อ๋อ รู้ทั้งรู้
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆคือรู้ทั้งรู้ว่าไม่ได้เป็นหนี้ไม่ได้มีหน้าที่ต้องจ่าย แต่ก็ยังสมัครใจจ่ายไปเอง แบบนี้กฎหมายถือว่าเราสละสิทธิ์เรียกคืนไปแล้ว เพราะเป็นการตัดสินใจของเราเองที่รู้ข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะ
อ๋อ เหมือนกับว่าถ้าเราอยากจะให้เอง ทั้งที่รู้ว่าไม่ต้องให้ ก็จะมาเปลี่ยนใจทีหลังไม่ได้ว่างั้นเถอะนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วมีกรณีอื่นอีกไหมครับที่จ่ายไปแล้วเรียกคืนไม่ได้
มีอีกค่ะ มาตรา 408 เนี่ยเขารวบรวมไว้ 3 กลุ่มหลักๆ เลยที่ ถึงแม้จะจ่ายไปโดยไม่มีหนี้ตามกฎหมายจริง ๆ แต่ก็เรียกคืนไม่ได้คือ ข้อแรกนะคะ 1. คนที่จ่ายหนี้ที่มันยังไม่ถึงกำหนดชำระตามเงื่อนไขเวลา
อือฮึ
เช่นหนี้จริง ๆ ต้องจ่ายสิ้นเดือนหน้า แต่เราใจร้อนจ่ายไปตั้งแต่วันนี้เลย แบบนี้เรียกคืนไม่ได้นะคะ ถือว่าเรารู้ว่ายังไม่ถึงกำหนด แต่ก็เลือกจะจ่ายไปก่อนเอง
ครับ
ข้อ 2 2 คนที่จ่ายหนี้ที่มันขาดอายุความไปแล้ว
อ่าอันนี้น่าสนใจ
ใช่ค่ะ คือหนี้มันเคยมีอยู่จริงตามกฎหมายนะ แต่เวลาผ่านไปนานมาก จนเจ้าหนี้หมดสิทธิ์ฟ้องร้องตามกฎหมายไปแล้ว แต่เราในฐานะลูกหนี้ก็ยังสมัครใจเอาเงินไปจ่ายเขา แบบนี้ก็เรียกคืนไม่ได้เหมือนกัน ถือเป็นการยอมรับในหนี้ทางศีลธรรม แม้กฎหมายจะไม่บังคับแล้วก็ตามค่ะ
โห ข้อนี้น่าคิดนะครับ เหมือนกฎหมายมองว่า แม้สิทธิทางกฎหมายจะหมดไปแล้ว แต่ถ้าเรายังรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณ หรืออยากจะจ่ายเพื่อความสบายใจของเราเองก็ทำได้ แต่จะมาอ้างทีหลังว่ากฎหมายไม่บังคับแล้ว ขอเงินคืน แบบนี้ไม่ได้
ใช่ค่ะ และมันก็เชื่อมโยงกับข้อสุดท้ายเลยคือ ข้อ 3 คนที่ชำระหนี้ตามหน้าที่ศีลธรรม หรือตามควรแก่อัธยาศัยในสมาคม อันนี้เป็นข้อยกเว้นที่เปิดกว้างแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ มันไม่ใช่หนี้ตามสัญญาหรือตามกฎหมายเป๊ะๆนะ
ครับ
แต่เป็นสิ่งที่สังคมคาดหวัง หรือเราทำไปเพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ควรทำตามทำนองคลองธรรม เช่น ลูกให้เงินเลี้ยงดูพ่อแม่ หรือการใส่ซองช่วยงานแต่งงานเพื่อนตามธรรมเนียมอะไรแบบนี้
อ๋อครับครับ
แม้จะไม่มีกฎหมายบังคับว่าต้องให้เท่าไหร่ แต่เมื่อให้ไปแล้วด้วยเหตุผลทางสังคม หรือศีลธรรมแบบนี้ จะมาบอกทีหลังว่าจริง ๆ ไม่มีกฎหมายบังคับ ขอคืนดีกว่า แบบนี้ไม่ได้ค่ะ
การชำระหนี้ตามหน้าที่ศีลธรรมเนี่ยมันสะท้อนเลยนะครับว่ากฎหมายไม่ได้มองแค่ตัวบทแห้งๆ แข็งๆ แต่ยังคำนึงถึงบรรทัดฐาน ค่านิยม หรือธรรมเนียมปฏิบัติในสังคมด้วย ว่าอะไรคือสิ่งที่คนทั่วไปยอมรับว่าควรทำแม้จะไม่มีสภาพบังคับทางกฎหมายก็ตาม
ถูกต้องค่ะ มันคือการสร้างสมดุลระหว่างหลักกฎหมายที่อาจจะดูเคร่งครัด กับความเป็นจริงทางสังคม
ทีนี้มีอีกสถานการณ์หนึ่งที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยครับ สมมุติว่าคนที่ไม่ใช่ลูกหนี้ตัวจริง แต่ดันเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองเป็นลูกหนี้ หรือคิดว่าตัวเองต้องจ่ายแทนคนอื่น ก็เลยเอาเงินไปจ่ายให้เจ้าหนี้ แล้วเจ้าหนี้เขาก็รับไว้โดยสุจริต คือไม่รู้ว่าคนจ่ายไม่ใช่ลูกหนี้ตัวจริง แถมยังดำเนินการบางอย่างไปแล้วด้วย เช่น ฉีกสัญญาทิ้งไปแล้ว หรือคืนหลักประกันให้ลูกหนี้ตัวจริงไปแล้ว แบบนี้คนที่จ่ายผิดไป จะไปเรียกเงินคืนจากเจ้าหนี้ได้ไหมครับ
คำถามดีมากเลยค่ะ กรณีนี้มาตรา 409 ให้ความคุ้มครองเจ้าหนี้ที่สุจริตค่ะ ถ้าเจ้าหนี้ได้รับชำระหนี้จากบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่ลูกหนี้ โดยเข้าใจผิด แล้วเจ้าหนี้ไม่รู้เรื่องความเข้าใจผิดนั้น คือสุจริตจริง ๆ แล้วได้กระทำบางอย่างไปแล้ว โดยเชื่อว่าหนี้มันระงับแล้ว เช่นทำลายเอกสารหนี้ ยกเลิกค้ำประกัน หรือปล่อยให้สิทธิเรียกร้องที่มีต่อลูกหนี้ตัวจริงมันขาดอายุความไปแล้ว ในกรณีแบบนี้กฎหมายบอกว่าเจ้าหนี้ไม่ต้องคืนเงินให้แก่คนที่จ่ายมาโดยเข้าใจผิดค่ะ
อ้าวแล้วแบบนี้คนจ่ายผิดก็ซวยสิครับ จ่ายเงินไปฟรีๆเลยเหรอ
ไม่เชิงว่าเสียไปฟรีๆซะทีเดียวนะคะ กฎหมายไม่ได้ตัดสิทธิ์เขาไปทั้งหมด เพียงแต่บอกว่าเขาจะไปเรียกคืนจากเจ้าหนี้ที่สุจริตคนนั้นไม่ได้แล้ว เพราะเจ้าหนี้เขาก็เสียหายจากการกระทำไปโดยเชื่อการชำระหนี้นั้นเหมือนกัน
อ๋อ
แต่คนที่จ่ายไปโดยเข้าใจผิดเนี่ยยังสามารถไปใช้สิทธิไล่เบี้ยเอากับลูกหนี้ตัวจริง หรือผู้ค้ำประกันถ้ามีได้อยู่ค่ะ
อ๋อ ไปไล่เบี้ยกับลูกหนี้ตัวจริงแทน
ใช่ค่ะ เสมือนว่าตัวเองได้จ่ายหนี้แทนไป ก็ไปเรียกคืนจากคนที่เป็นหนี้จริง ๆ นั่นแหละ ไม่ได้เสียสิทธิ์ไปเลย เพียงแต่เปลี่ยนคู่กรณีที่จะไปเรียกร้องเท่านั้นเองค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือกฎหมายคุ้มครองคนที่สุจริตและได้รับผลกระทบไปแล้ว แต่ก็ยังเปิดช่องให้คนจ่ายผิดไป ตามทวงกับคนที่ควรจะต้องรับผิดชอบจริง ๆ ได้อยู่ เป็นการหาจุดลงตัวที่ดีเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นการชั่งน้ำหนักผลประโยชน์ของแต่ละฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
แล้วถ้าเราจ่ายมันไปโดยมีเป้าหมายบางอย่าง อยากให้เกิดผลอะไรสักอย่าง แต่สุดท้ายผลนั้นมันไม่เกิดขึ้นล่ะครับ เช่น จ่ายเงินเพื่อให้ได้อะไรบางอย่างมา แต่ของนั้นมันไม่มีทางได้มาอยู่แล้ว หรือเราเองดันเป็นคนทำให้มันไม่ได้ขึ้นมาซะเอง แบบนี้เรียกเงินคืนได้ไหม
มาตรา 410 พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ ถ้าการจ่ายเงินหรือให้ทรัพย์สินไปนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดผลอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ผลนั้นมันไม่เกิดขึ้น คนจ่ายจะเรียกคืนไม่ได้ใน 2 กรณีค่ะ คือ 1. ถ้ารู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าผลที่หวังนั้นเป็นผลวิสัย คือมันเป็นไปไม่ได้เลยตั้งแต่ต้น แต่ก็ยังดึงดันจ่ายไป
ครับ
2. หรือกรณีที่ตัวผู้จ่ายเองนั่นแหละ เป็นฝ่ายป้องปัดขัดขวางไม่ให้ผลนั้นมันเกิดขึ้น โดยกระทำฝ่าฝืนความสุจริต พูดง่าย ๆ คือทำตัวเองให้ไม่สมหวังนั่นล่ะค่ะ
ตัวอย่างที่ 2 นี่น่าสนใจนะครับ เช่นสมมติเราจ่ายเงินมัดจำค่าเช่าบ้านไว้แล้ว แต่พอใกล้ถึงวันเข้าอยู่ เราดันไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย จนเจ้าของบ้านเขาทนไม่ไหว ขอยกเลิกสัญญา แบบนี้เราจะไปอ้างว่าผลคือการได้เข้าอยู่ ไม่เกิดแล้วขอเงินมัดจำคืนอาจจะไม่ได้ เพราะเราเองเป็นฝ่ายขัดขวางโดยไม่สุจริต
ประมาณนั้นเลยค่ะ ถ้าการกระทำของเรามันเข้าข่ายฝ่าฝืนความสุจริต และเป็นเหตุโดยตรงที่ทำให้ผลที่มุ่งหวังไม่เกิด ก็จะเรียกคืนสิ่งที่ให้ไปไม่ได้ค่ะ
มีอีกกรณีที่น่าจะเกี่ยวข้องกัน คือการชำระหนี้ที่มันผิดกฎหมาย หรือขัดต่อศีลธรรมอันดีอย่างชัดเจนเลย เช่น จ่ายเงินค่าจ้างวานค่าคน หรือจ่ายเงินพนัน แบบนี้ถ้าจ่ายไปแล้วเรียกคืนได้ไหมครับ
อันนี้ชัดเจนมากตามมาตรา 411 เลยค่ะถ้าการให้ทรัพย์สินไปนั้นมีวัตถุประสงค์เพื่อการอันใดที่เป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามกฎหมาย หรือขัดต่อความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนแล้ว แล้วก็ผู้ชำระจะเรียกร้องคืนทรัพย์สินนั้นไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอครับ
ไม่ได้เลยค่ะ กฎหมายจะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในการเรียกคืนทรัพย์สินที่เกี่ยวพันกับการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือผิดศีลธรรม ศาลจะไม่บังคับให้คืนเงินค่าจ้างค่าคน หรือเงินที่เสียพนันไปเพราะถือว่าผู้จ่ายก็มีส่วนร่วมในการกระทำที่ไม่ถูกต้องนั่นเองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนกับว่าถ้าไปยุ่งกับเรื่องผิดกฎหมายหรือผิดศีลธรรมก็ต้องรับความเสี่ยงกันไปเอง จะมาหวังพึ่งศาลให้ช่วยเอาเงินคืนไม่ได้นะ เอาละครับเราคุยกันเรื่องข้อยกเว้นต่างๆ ที่ทำให้เรียกคืนไม่ได้ไปพอสมควรแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนสำคัญ ถ้ามันเข้ากรณีที่ต้องคืนลาภไม่ควรได้จริง ๆคำถามคือต้องคืนแค่ไหนอย่างไร มันมีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างครับ เริ่มจากกรณีที่ได้เป็นเงินมาก่อนเลยดีไหมครับ
พิจารณาคือผู้รับทรัพย์นั้นรับไว้โดยสุจริตหรือทุจริต ซึ่งมีผลต่อความรับผิดชอบต่างกันมากเลยค่ะ
ครับ
สำหรับกรณีที่เป็นเงินนะคะ มาตรา 412 บอกว่าหลักการคือต้องคืนเต็มจำนวนที่ได้รับไป แต่มีข้อยกเว้นสำคัญสำหรับผู้รับโดยสุจริตค่ะ
สุจริตคือไม่รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ได้มาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคำว่าสุจริตในที่นี้คือไม่รู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินนั้นมา ถ้าเป็นผู้รับโดยสุจริตกฎหมายบอกว่าให้คืนเพียงส่วนที่ยังมีอยู่ในขณะเมื่อเรียกคืนเท่านั้นค่ะ
อธิบายเพิ่มหน่อยครับ ส่วนที่ยังมีอยู่ในขณะเมื่อเรียกคืนหมายความว่ายังไงครับ ถ้าใช้ไปบ้างแล้วล่ะ
หมายความว่าสมมติได้เงินมา10,000 บาท โดยไม่รู้จริงๆว่าเป็นเงินโอนผิด คือสุจริต แล้วเอาไปใช้จ่ายตามปกติ เช่น ซื้อของจำเป็นจ่ายค่าเทอมลูกไป 6,000 บาท เหลือเงินอยู่ 4,000 บาท พอเจ้าของเงินเขามาทวงคืนตอนนั้น เราก็มีหน้าที่คืนแค่ 4,000 บาทที่เหลืออยู่ค่ะ ไม่ต้องไปหาเงินอีก 6,000 บาทมาคืน เพราะถือว่าเราใช้ไปโดยสุจริต ไม่ได้มีเจตนาเอาเปรียบ หรือรู้อยู่แล้ว
โห อันนี้เป็นประเด็นที่คนมักเข้าใจผิดกันเยอะเลยนะครับ นึกว่าได้เงินผิดมาต้องคืนเต็มเสมอ แต่จริงๆ กฎหมายก็คุ้มครองคนที่สุจริตอยู่พอสมควรเลย
ใช่ค่ะ แต่ต้องเป็นการสุจริตจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แกล้งทำเป็นไม่รู้ แต่ถ้าเป็นกรณีผู้รับโดยทุจริต คือรู้อยู่แก่ใจว่าเงินนี้ไม่ใช่ของตัวเอง ได้มาโดยไม่มีสิทธิ์
อันนี้ชัดเจน
แบบนี้ไม่มีข้อยกเว้นค่ะ มาตรา 412 บอกชัดว่า ต้องคืนเต็มจำนวนเสมอ ไม่ว่าคุณจะเอาเงินนั้นไปใช้จ่ายหมดแล้วหรือไม่ก็ตาม ก็ต้องหามาคืนให้ครบ10,000 บาทค่ะ
ชัดเจนเลยครับ สุจริตกับทุจริตนี่ ผลต่างกันฟ้ากับเหวเลยสำหรับกรณีเงิน แล้วถ้าไม่ใช่เงินล่ะครับ เป็นทรัพย์สินอย่างอื่น เช่นรถยนต์ ที่ดิน หรือของมีค่าอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ตัวเงิน ความรับผิดชอบในการคืนจะเหมือนหรือต่างกันยังไงครับ
ต่างกันค่ะ แล้วก็ยังคงแยกพิจารณาตามความสุจริตทุจริตเหมือนเดิมเลย ตามมาตรา 413 ค่ะ กรณีแรก ถ้าผู้รับสุจริต คือไม่รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ได้ทรัพย์นั้นมา 1. ต้องคืนทรัพย์สินนั้นตามสภาพที่เป็นอยู่ ในขณะที่ถูกเรียกคืน
ตามสภาพณตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ 2. ไม่ต้องรับผิดชอบถ้าทรัพย์นั้นมันสูญหายหรือบุบสลายไปเองตามธรรมชาติ หรือจากเหตุสุดวิสัยที่ไม่ได้เกิดจากความผิดของตัวเอง 3. แต่ถ้าการสูญหายหรือบุบสลายนั้นทำให้ผู้รับสุจริตได้รับค่าสินไหมทดแทนมา
อ๋อ เช่นได้เงินประกัน
ใช่ค่ะ เช่นได้เงินประกันจากรถที่หายไป ก็ต้องคืนค่าสินไหมนั้นให้แก่เจ้าของตัวจริงด้วยนะคะ
หมายความว่าถ้าได้รถมาผิดคันโดยไม่รู้เรื่อง แล้วจอดไว้ดีๆ แต่เกิดน้ำท่วม รถเสียหายก็ต้องซ่อมให้ แค่คืนซากรถไป แต่ถ้าเราได้เงินประกันน้ำท่วมมา ก็ต้องส่งมอบเงินประกันนั้นให้เจ้าของรถตัวจริงไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือความรับผิดชอบของผู้รับสุจริต แต่ถ้าเป็นผู้รับทุจริต คือรู้ทั้งรู้ว่าทรัพย์นั้นไม่ใช่ของตัวเอง ข้อแรก ต้องรับผิดชอบต่อการสูญหายหรือบุบสลายของทรัพย์นั้นอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นเพราะอะไรก็ตาม
แม้แต่เหตุสุดวิสัย
ใช่ค่ะ แม้จะเป็นเหตุสุดวิสัย เช่น ฟ้าผ่า น้ำท่วม ก็ต้องรับผิดชอบชดใช้ราคาให้เจ้าของ มีข้อยกเว้นนิดเดียวจริง ๆ คือ ถ้าพิสูจน์ได้ว่า ถึงแม้จะคืนทรัพย์ให้เจ้าของไปตั้งแต่แรกแล้ว ทรัพย์นั้นก็ยังคงต้องสูญหายหรือบุบสลายด้วยเหตุสุดวิสัยนั้นอยู่ดี แบบนี้ถึงจะหลุดพ้นความรับผิดชอบไปได้ค่ะ
โห ความรับผิดชอบของผู้รับทุจริตนี่หนักหน่วงมากนะครับแทบจะต้องการันตีสภาพทรัพย์ให้เขาเลย
ใช่ค่ะ เพราะถือว่าการที่ทรัพย์ยังอยู่กับผู้รับทุจริตนั้น มันเป็นความเสี่ยงของผู้ทุจริตเอง
แต่ถ้ามันคืนตัวทรัพย์ไม่ได้เลยล่ะครับ เช่น ของมันถูกใช้หมดไปแล้ว หรือมันถูกเอาไปดัดแปลงจนกลายเป็นอย่างอื่นไปแล้วจะทำยังไงครับ
กรณีที่คืนตัวทรัพย์ไม่ได้ มาตรา 414 ก็ยังแยกตามความสุจริตทุจริตอีกค่ะ ถ้าผู้รับสุจริตก็กลับไปใช้หลักคล้ายๆ กรณีเงินเลยค่ะ คือคืนลาภไม่ควรได้เพียงส่วนที่ยังมีอยู่ในขณะเมื่อเรียกคืน
อือหือ
หมายถึง ถ้าทรัพย์นั้นถูกใช้ไป หรือเปลี่ยนสภาพไปแล้วทำให้มูลค่ามันลดลง หรือเหลืออยู่บางส่วน ก็คืนเท่าที่มันเหลืออยู่ หรือเท่าที่ตัวเองยังได้ประโยชน์จากทรัพย์นั้นอยู่ณตอนที่ถูกเรียกคืน
ครับ
แต่ถ้าผู้รับทุจริต อันนี้ไม่มีส่วนลดค่ะ ต้องใช้ราคาทรัพย์สินนั้นเต็มจำนวน ไม่ว่าทรัพย์จะหายไปไหน หรือสภาพเปลี่ยนไปอย่างไร ก็ต้องชดใช้เป็นราคาเต็มของทรัพย์นั้นณเวลาที่ควรจะต้องคืนค่ะ
สรุปคือ หลักสุจริตทุจริตนี่เป็นหัวใจสำคัญของการพิจารณาความรับผิดในการคืนลาภไม่ควรได้จริง ๆ ไม่ว่าจะคืนไปตัวทรัพย์ หรือคืนเป็นราคา
ถูกต้องที่สุดค่ะ เป็นหลักที่สะท้อนความเป็นธรรม ว่าคนที่ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่ควรต้องรับภาระเกินกว่าที่ตัวเองยังได้ประโยชน์อยู่ แต่คนที่เจตนาไม่ดีก็ต้องรับผิดชอบอย่างเต็มที่ไป
ทีนี้ถ้าทรัพย์สินที่ได้มานั้น มันมีดอกผลงอกเงยขึ้นมาล่ะครับ เช่น ได้เงินฝากผิดบัญชีมา แล้วมันมีดอกเบี้ยเกิดขึ้น หรือได้บ้านมาผิดหลัง แล้วเอาไปปล่อยเช่าได้ค่าเช่า พวกดอกเบี้ยค่าเช่าที่เรียกว่าดอกผลเนี่ย ใครจะได้ไปครับ
มาตรา 415 ตอบคำถามนี้ไว้ค่ะ หลักคือ ผู้รับทรัพย์ไว้โดยสุจริต มีสิทธิ์ได้ดอกผลที่เกิดขึ้นจากทรัพย์นั้น ตราบเท่าที่เขายังคงสุจริตอยู่ค่ะ
อ้าวได้ด้วยเหรอครับ นึกว่าจะต้องคืนหมดซะอีก
ได้ค่ะ เช่น ได้เงินโอนผิดมาฝากไว้ ยังไม่รู้ว่าเป็นเงินผิด ดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น ผู้รับสุจริตก็เก็บไว้ได้ หรือได้บ้านมาผิดหลังโดยไม่รู้ แล้วปล่อยเช่า ค่าเช่าที่ได้มาระหว่างที่ยังสุจริต ก็เป็นของผู้รับค่ะ
แต่
เองไม่มีสิทธิ์แล้ว กฎหมายให้ถือว่าผู้นั้นนั้นตกอยู่ในฐานะทุจริตจำเดิมแต่เวลานั้น
อ๋อ นับแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ หมายความว่านับตั้งแต่วินาทีที่ถูกทวงหรือรู้ความจริง ดอกผลใด ๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น ต้องคืนให้เจ้าของตัวจริงทั้งหมดค่ะ
อ๋อ เหมือนกับว่าพอรู้ตัวปุ๊บสิทธิพิเศษจากการเป็นคนสุจริตก็หมดไปทันที ต้องเริ่มคิดบัญชีดอกผลคืนให้เขาแล้ว
ถูกต้องค่ะ และหลักการสิ้นสุดความสุจริตเมื่อถูกเรียกคืนนี้ ก็จะโยงไปถึงเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
น่าสนใจครับ แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลทรัพย์สินที่ได้มาล่ะครับ เช่นค่าซ่อมรถที่ได้มาผิดคัน หรือค่าทาสีบ้านที่รับมาผิดหลัง ใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายพวกนี้
มาตรา 416 กับ 417 จัดการเรื่องนี้ค่ะ เขาแยกเป็นค่าใช้จ่าย 2 ประเภทนะคะ อย่างแรกคือ ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น เช่น ค่าบำรุงรักษาตามปกติ ค่าซ่อมแซมที่จำเป็นเพื่อให้ทรัพย์คงสภาพอยู่ได้ มาตรา 416 บอกว่า ผู้ที่คืนทรัพย์ ไม่ว่าจะสุจริตหรือทุจริตก็ตาม มีสิทธิได้รับชดใช้คืน เต็มจำนวนจากเจ้าของทรัพย์ค่ะ
อ๋อ อันนี้ได้คืนเต็ม
ใช่ค่ะเพราะถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ยังไงเจ้าของก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว
อืม
เพื่อรักษาสภาพทรัพย์ของเขา แต่มีข้อยกเว้นนิดหน่อยคือ ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายตามธรรมดา หรือค่าภาษี ค่าภาระติดพันต่างๆ ที่ผู้รับสุจริตได้จ่ายไปในระหว่างที่ตนยังคงได้ดอกผลอยู่
อ่า ช่วงที่ยังได้ดอกผลอยู่
ใช่ค่ะ คือช่วงที่ยังสุจริตและมีสิทธิเก็บดอกผลตามมาตรา 415 นะคะ ค่าใช้จ่ายพวกนี้จะเรียกคืนไม่ได้นะคะ ถือว่าหักกบหลบกันไปกับการได้ดอกผลมา
เข้าใจครับ เหมือนกับว่าช่วงที่ยังแฮปปี้กับการได้ดอกผล ก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่มาพร้อมกับทรัพย์นั้นไปด้วยนะ
พูดถึงกรณีนี้ ซึ่งมักจะเป็นค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงที่ทำให้ทรัพย์สินมีราคาสูงขึ้น
เช่น ต่อเติมบ้าน ติดแอร์เพิ่มอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะสำหรับค่าใช้จ่ายประเภทนี้ ผู้คืนทรัพย์จะเรียกคืนได้เฉพาะส่วนที่ตนได้จ่ายไปในระหว่างที่ยังสุจริตเท่านั้นนะคะ ถ้าทำตอนทุจริตแล้วเรียกไม่ได้เลย
ครับ
และจะเรียกคืนได้ไม่เกินกว่าราคาที่ทรัพย์สินนั้นเพิ่มขึ้น เพราะการปรับปรุงนั้นณเวลาที่ส่งคืนทรัพย์ ไม่ใช่เรียกตามจำนวนเงินที่จ่ายไปจริงทั้งหมดนะคะ ถ้ามันทำให้ราคาเพิ่มไม่ถึงขนาดนั้นก็ได้ไม่เต็ม
อ๋อ คิดตามราคาที่เพิ่มขึ้นจริง
ใช่ค่ะ และแน่นอนว่าต้องอยู่ภายใต้หลักการสิ้นสุดความสุจริตเมื่อถูกเรียกคืนตามมาตรา 415 ด้วยค่ะ
ซับซ้อนเหมือนกันนะครับเรื่องค่าใช้จ่าย แต่ก็พอจะเห็นหลักการ ว่ากฎหมายพยายามให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย คือเจ้าของก็ได้ทรัพย์คืน ส่วนคนคืนก็ได้ค่าใช้จ่ายที่จำเป็น หรือค่าปรับปรุงที่ทำไปตอนสุจริต และทำให้ทรัพย์ดีขึ้น คืนไปตามส่วน
ใช่ค่ะ เป็นการหาจุดสมดุลจริง ๆ
มีอีกกรณีที่น่าสนใจครับ ถ้าคนที่รับทรัพย์ไปโดยทุจริต รู้ทั้งรู้ว่าเป็นของคนอื่น แล้วดันไปดัดแปลงต่อเติมทรัพย์นั้นซะเละเลย หรือต่อเติมจนผิดรูปผิดร่างไปหมด แบบนี้ตอนคืนต้องทำยังไงครับ
มาตรา 418 จัดการกับผู้รับทุจริตที่ไปดัดแปลงทรัพย์ค่ะ กฎหมายกำหนดเลยว่าผู้รับทุจริตมีหน้าที่ต้องจัดให้ทรัพย์สินกลับคืนสู่สภาพเดิม ด้วยค่าใช้จ่ายของตนเอง ก่อนที่จะส่งคืนให้เจ้าของค่ะ
ต้องรื้อเองจ่ายเอง
ใช่ค่ะ ต้องทำให้มันเหมือนตอนที่ได้มานั่นแหละ
แต่ถ้าการทำให้กลับสภาพเดิมมันทำไม่ได้ หรือทำแล้วจะยิ่งทำให้ทรัพย์สินเสียหายหนักกว่าเดิมล่ะครับ หรือถ้าเจ้าของเขาชอบที่ดัดแปลงใหม่แล้ว ไม่อยากให้รื้อล่ะ
กฎหมายก็คิดเผื่อไว้ค่ะ ข้อแรก ถ้าเจ้าของทรัพย์เห็นว่าการดัดแปลงนั้นดี หรือไม่อยากให้รื้อ เขาก็มีทางเลือกที่จะรับคืนทรัพย์ตามสภาพที่ถูกดัดแปลงไปแล้วนั้นก็ได้ แต่ถ้าเลือกแบบนี้เจ้าของก็ต้องจ่ายเงินให้ผู้รับทุจริตที่ดัดแปลงไปด้วยนะคะ
อ้าว ต้องจ่ายด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ โดยให้เลือกระหว่างจ่ายตามราคาค่าทำดัดแปลงต่อเติม หรือจ่ายเป็นเงินเท่ากับราคาทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้นเพราะการดัดแปลงนั้น กฎหมายบางทีก็ให้เลือกอันที่น้อยกว่าได้ ถ้าไม่ได้ระบุชัดเจนค่ะ
ครับ
แต่ข้อ 2 ถ้าการทำให้ทรัพย์กลับคืนสภาพเดิมมันเป็นไปไม่ได้ เช่น หรือแล้วพัง หรือจะทำให้ทรัพย์บุบสลาย ผู้รับทุจริตก็ต้องคืนทรัพย์ตามสภาพที่มันเป็นอยู่นั่นแหละ และที่สำคัญคือ กรณีนี้ผู้รับทุจริตจะไม่มีสิทธิเรียกค่าสินไหมทดแทน เพื่อราคาที่ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเพราะการดัดแปลงนั้นเลยแม้แต่บาทเดียว
อ้าว
ถือว่าเป็นความเสี่ยงของคนทุจริตที่ไปยุ่งกับทรัพย์คนอื่นเองค่ะ
โห โดนลงโทษหนักเลยนะครับสำหรับคนทุจริตที่ไปดัดแปลงของคนอื่น ถ้าทำให้กลับสภาพเดิมไม่ได้ก็คือ เสียเงินค่าดัดแปลงไปฟรีๆเลย
ถูกต้องค่ะ เป็นบทเรียนสำหรับคนที่ไม่สุจริต
มาถึงคำถามสุดท้ายที่หลายคนน่าจะอยากรู้ครับ เรื่องทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย การเรียกร้องคืนลาภมิควรได้ มันมีกำหนดเวลาไหมครับ หรือว่านึกขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ไปฟ้องเรียกคืนได้ตลอด
มีกำหนดเวลาแน่นอนค่ะ เรียกว่าอายุความ ซึ่งถ้าปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปตามที่กฎหมายกำหนดแล้ว ก็จะหมดสิทธิ์ฟ้องร้องเรียกคืนได้ค่ะ มาตรา 419 กำหนดอายุความไว้ 2 ระยะคือ 1. 1 ปี นับแต่วันที่ฝ่ายผู้เสียหาย คนที่ควรจะได้ทรัพย์คืน รู้ว่าตนมีสิทธิเรียกคืน
รู้ตัวเมื่อไหร่ก็นับไป1 ปี
ใช่ค่ะ คือรู้ว่ามีการได้ลาภไม่ควรได้เกิดขึ้น แล้วรู้ตัวผู้ที่ต้องคืนด้วยนะคะ 2. หรือ 10 ปี นับแต่วันที่สิทธิเรียกคืนนั้นได้มีขึ้น ไม่ว่าผู้เสียหายจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามค่ะ
แล้วใช้เกณฑ์ไหนครับ 1 ปีหรือ 10 ปี
ต้องดูว่าระยะเวลาไหนมันถึงกำหนดก่อนค่ะ เช่น ถ้าเรารู้ตัวว่ามีคนได้เงินเราไปโดยมิชอบวันนี้ ก็เริ่มนับ 1 ปี แต่เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นมาแล้ว 9 ปีครึ่ง ซึ่งเหลืออีกครึ่งปีจะครบ 10 ปี เราก็ต้องฟ้องภายใน 1 ปีนับแต่วันที่รู้นะคะ เพราะ 1 ปีถึงก่อน
อ๋อ อันไหนถึงก่อนก็ใช้อันนั้น
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเหตุการณ์เพิ่งเกิดเมื่อ 6 เดือนที่แล้ว แล้วเราเพิ่งมารู้ตัววันนี้ เราก็มีเวลา 1 ปีเต็มๆ นับจากวันนี้ในการฟ้อง แต่ในทางกลับกัน ถ้าเหตุการณ์เกิดมา 11 ปีแล้ว แต่เราเพิ่งมารู้ตัววันนี้ แบบนี้ก็ฟ้องไม่ได้แล้วนะคะ เพราะมันเกินกำหนด 10 ปีนับแต่เกิดเหตุไปแล้ว ถึงแม้จะเพิ่งรู้ตัวก็ตาม
เข้าใจแล้วครับ การมีอายุความก็เพื่อให้เรื่องราวมันมีจุดสิ้นสุด ไม่ใช่ค้างคากันไปตลอดกาล สร้างความแน่นอนทางกฎหมายให้เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยรวมด้วยค่ะ
สรุปแล้วหลักการเรื่องลาภไม่ควรได้นี่ มันเหมือนตาชั่งของกฎหมายเลยนะครับ ที่พยายามจะชั่งน้ำหนักระหว่างการแก้ไขสิ่งที่ไม่ถูกต้อง คือการที่คนหนึ่งได้ประโยชน์ไปโดยไม่มีเหตุผลทางกฎหมาย บนความเสียเปรียบของอีกคน กับอีกด้านหนึ่งคือ การคุ้มครองคนที่สุจริต การรักษาความมั่นคงของการทำธุรกรรมต่างๆ แล้วก็การให้ข้อพิพาทมันยุติลงได้ตามกาลเวลาด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการสร้างสมดุลจริง ๆ จะเห็นว่ากฎหมายไม่ได้ตัดสินแบบขาวกับดำซะทีเดียว แต่มองไปที่เจตนา คือสุจริตหรือทุจริต ผลกระทบที่เกิดขึ้นจริง และแม้กระทั่งบรรทัดฐานทางสังคมมาประกอบการพิจารณาด้วย ซึ่งทำให้กฎหมายเรื่องนี้มีความละเอียดอ่อนและน่าสนใจมากค่ะ
จริงด้วยครับ การทำความเข้าใจหลักการพวกนี้ ไม่ใช่แค่สำหรับนักกฎหมายหรอกนะครับ แต่สำหรับคนทั่วไปก็น่าจะมีประโยชน์มากๆ ช่วยให้รู้สิทธิและหน้าที่ของตัวเอง เวลาเจอสถานการณ์แปลกๆ เกี่ยวกับทรัพย์สินที่เราอาจจะได้รับมา หรือจ่ายออกไปโดยไม่คาดคิด
แน่นอนค่ะ การรู้หลักพวกนี้ไว้บ้างตัวช่วยให้เราปฏิบัติตัวได้ถูกต้อง แล้วก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองได้ด้วยค่ะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจและชวนให้คิดต่อนะครับ คือข้อยกเว้นในมาตรา 408/3 ที่เราคุยกันไป ที่บอกว่าการชำระหนี้ตามหน้าที่ศีลธรรม หรือตามควรแก่อัธยาศัยในสมาคม นั้นเรียกคืนไม่ได้ อะไรบ้างที่จะเข้าข่ายนี้ได้อีกนอกเหนือจากที่คุยกันไป แล้วเส้นแบ่งจริง ๆ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ ระหว่างสิ่งที่กฎหมายบังคับให้ทำกับสิ่งที่สังคมหรือศีลธรรมคาดหวังให้ทำซึ่งกฎหมายกลับบอกว่าเมื่อทำไปแล้วจะเรียกคืนไม่ได้ การตีความหน้าที่ศีลธรรมหรืออัธยาศัยในสมาคม ในยุคสมัยที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เป็นคำถามที่น่าจะยังไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ แล้วก็ชวนให้เราไปขบคิดหรือสังเกตดูกันต่อได้ในสังคมจริง ๆ ครับ